สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในเดือนพฤษภาคม คืออยู่ในสภาวะที่ มุ่งมั่น มั่นใจ ไม่ยอมแพ้นะคะ คือคุณพร้อมมากๆที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการปฏิบัติ หรือจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คือประมาณว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในใจแล้ว และคุณก็พร้อมมากๆที่จะออกเดินทาง เพื่อลุยทำในสิ่งที่คุณต้องการ หรือเพื่อทำตามความฝัน หรือเพื่อทำภารกิจ ซึ่งจะขอใช้คำว่าภารกิจละกันนะคะ และภาพรวมในเดือนนี้ คือคุณก็ลุยทำภารกิจของคุณแบบเต็มที่มากๆ ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ รวมถึงคุณยังได้เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อการเรียนรู้อีกด้วย ซึ่งก็อาจจะมีเหนื่อยกายบ้าง เหนื่อยใจบ้าง เป็นธรรมดานะคะ แต่ทั้งนี้กำลังใจของคุณ ยังดีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ย่อท้อ คือคุณพร้อมที่จะเรียนรู้และก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ท้าทายความสามารถ ท้าทายกำลังใจนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้สื่อถึงการใช้สมอง ใช้ความคิดในการวางแผน หรือวางลำดับขั้นตอนในการทำภารกิจ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ มีการใช้สมองเยอะ ใช้ความคิดเยอะ ที่สำคัญคือ สื่อถึงการคิดออก ไม่ใช่ว่าคิดไม่ออก นะคะ ก็คือสมองไว ปัญญาดี มีไอเดียดี มีไอเดียที่สร้างสรรค์ และยังสื่อถึงการมีพลังใจที่ดีด้วย ซึ่งก็หมายความว่าในเดือนนี้ คุณมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง ต่อการทำภารกิจของคุณอย่างแท้จริง และเมื่อไพ่ใบนี้นะคะ อยู่ติดกับไพ่ใบนี้ ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่า คุณมีพลังจิตพลังใจที่กล้าแข็ง มั่นคงมากๆ และนอกจากคุณจะมีพลังจิตพลังใจที่กล้าแข็งมากๆแล้ว นอกจากนั้นคุณก็ยังมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจด้วยนะคะ คือคุณเด็ดขาดในการตัด เรื่องหรือสิ่ง หรือคนบางคน หรือกิจกรรมบางกิจกรรมทิ้งไป ที่คุณพิจารณาแล้วว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อความสำเร็จในช่วงนี้นะคะ และไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเหล่านั้น หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณตัดทิ้งไปนั้น ไม่ดีนะคะคือที่คุณปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่หรือให้ความสนใจกับบางสิ่งหรือคนบางคนน้อยลงนั้นเป็นเพราะว่าคุณอยากจะโฟกัสกับสิ่งที่กำลังทำให้มากขึ้นนั่นเอง นะคะส่วนไพ่ใบนี้ก็ให้ความหมายที่คล้ายกันเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ที่ใช้คำว่าตัดทิ้งก็คิดว่าเหมาะสมแล้วเพราะว่าไพ่ใบนี้ก็สื่อไปในแนวเดียวกันเช่นกันนะคะก็คือสื่อถึงการละทิ้งตัวตนเก่าๆ พฤติกรรมเก่าๆที่ไม่ดีหรือความคิดลบๆที่คอยบั่นทอนกำลังใจหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณไขว้เขว สับสนไม่จดจ่อเป็นสมาธินะคะส่วนไพ่ใบนี้สื่อถึงความเด็ดขาด ซึ่งจะเห็นได้ว่าหน้าไพ่ของคุณ มีพลังงานที่สอดคล้องกันหลายใบ และเป็นไปในทิศทางเดียวกันหลายใบด้วยสรุปว่าเดือนนี้ค่อนข้างเป็นเดือนที่ท้าทายสำหรับชาวราศีกันมากๆและด้วยความที่คุณมีความเพียรพยายามอยู่เสมอ และมีความอดทนที่มากพอสมควร อีกทั้งคุณยังไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคใดๆเพราะฉะนั้นหากคุณจะล้มคุณก็จะล้มไม่นานหากคุณจะรู้สึกท้อคุณก็จะรู้สึกท้อไม่นานและที่สำคัญหน้าไพ่ทั้ง7ใบของคุณ ก็ไม่มีไพ่ใบไหนที่สื่อถึงความอ่อนแอเลยสักใบ นะคะ คือไม่มีอาการของคนที่ท้อแท้ท้อถอยปรากฏขึ้นมาเลยแถมสภาพจิตใจของคุณก็หนักแน่นมั่นคงมากๆและมุ่งมั่นเพื่อทำภารกิจของตนอย่างจริงจังนะคะทีนี้จะขอพูดถึงในส่วนของทางธรรมบ้างเพราะว่าหน้าไพ่ของคุณก็สื่อถึงทางธรรมเช่นกัน คือสิ่งที่คุณ ตัดทิ้ง ละทิ้งหรือให้ความสนใจน้อยลงในเดือนนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นพฤติกรรมที่ไม่ดีที่คุณพยายามเลิกทำพยายามหยุดคิดหยุดพูดเพื่อที่จะได้เปลี่ยนแปลงตนเองให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ และคุณก็หมั่นฝึกฝนทบทวนการปฏิบัติอยู่ตลอดมีความพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปคือคุณไม่กลัวบททดสอบที่จะเข้ามานะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ทดสอบจิตใจ ทดสอบความกล้า ทดสอบความหนักแน่น ซึ่งก็ปรากฏว่าคุณทำได้ค่อนข้างดีนะคะ มีศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง และมีเป้าหมายในการปฏิบัติที่ชัดเจน สรุปว่าในทางโลก คือมีความกล้า มีใจที่มุ่งมั่นจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำ และอื่นๆตามที่ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ส่วนในทางธรรม คือเป็นช่วงที่จิตของคุณอยู่ในสภาวะพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะตัดสิ่งที่รบกวนทิ้งไป มีความเด็ดขาด มีความชัดเจน และพร้อมที่จะปรับปรุงตัวให้ดีงามยิ่งยิ่งขึ้น พลังใจกล้าแข็ง เอาเป็นว่าถ้าหากคุณต้องการที่จะปรับเปลี่ยนตนเอง เพื่อให้มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านการเงิน รวมถึงถ้าหากคุณคิดที่จะเลิก หยุด หรือละทิ้งสิ่งใดๆ ความคิดใดๆ หรือพฤติกรรมใดๆ ที่คุณพิจารณาแล้วว่าไม่ดีงาม ก็ขอให้คุณรีบทำ รีบปรับเปลี่ยนภายในเดือนนี้เลยนะคะ ไม่ควรชักช้า เพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความเด็ดขาดมาก พลังงานดีมาก ดังนั้นโอกาสที่คุณจะทำสำเร็จจึงมีสูงนะคะ เดือนนี้จะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่จะพลิกชะตาชีวิตของคุณในทางโลก และจะเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ที่จะปรับเปลี่ยนจิตวิญญาณของคุณไปตลอดกาล เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะสำหรับไพ่พระพิฆเนศที่คุณได้มีความหมายว่า จงกล้าที่จะรักและให้อภัย ก็คือท่านอยากให้คุณลองตั้งคำถามกับตนเองว่า ในช่วงนี้คุณซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเองอยู่หรือเปล่า คุณกำลังหนีปัญหา หรือกำลังปกปิดปัญหาด้วยพฤติกรรมบางอย่างอยู่ไหมนะคะ คือท่านอยากให้คุณเปิดใจและก้าวข้ามผ่านความรู้สึกเชิงลบเหล่านั้นไปให้ได้ ไม่อยากให้คุณหนีปัญหา เพราะฉะนั้นท่านจึงอยากให้คุณสำรวจใจว่ากำลังโกรธแค้นใครอยู่ไหม คือท่านอยากให้คุณกล้าที่จะให้อภัยต่อคนผู้นั้น และต่อตัวคุณเองนะคะ เนื่องจากท่านทราบดีว่า คุณมีความสามารถในการส่งมอบความรัก และเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองก็ถนัด คือคุณชื่นชอบและถนัดในการส่งมอบความรักมากกว่าส่งมอบความเกลียดชังนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆปล่อยวาง และค่อยๆคลายความโกรธเกลียดในหัวใจนะคะ จงซื่อตรงต่อความรู้สึกในด้านที่ดีงามของตนเอง ท่านเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ และท่านก็อยากให้คุณรู้ว่าท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้เหล่าคุรุครูบาอาจารย์ของคุณ พวกท่านบอกว่าบทสรุปของเรื่องราวที่คุณถามถึงอยู่ในมือของคุณแล้วการกระทำและการตัดสินใจของคุณ จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นขอให้คุณวางแผนและหาวิธีรับมือกับปัญหา จงเชื่อมั่นในพลังของตนเองและขอให้คุณมั่นใจว่าคุณมีทุกอย่างเพียงพอที่จะทำสำเร็จนะคะ ค่ะต่อไปเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรมเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนพฤษภาคมบุญหรือบาปอันใดที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณปรากฏว่าได้ไพ่สูงศักดิ์ จัดเป็นไพ่กุศลกรรมส่งผล พยากรณ์กรรมว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลจากกุศลกรรมส่งผลให้การงานดีการเงินดีหรือในเรื่องหนึ่งๆจะได้รับความเกรงใจหรือได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะและนอกจากนี้ยังส่งผลให้หมายถึงแค่ในเดือนนี้นะคะ มีความมุ่งมั่นอย่างจริงจังและต่อเนื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้นสถานการณ์รอบตัวราบรื่นไม่ติดขัด เหตุเพราะในอดีตชาติหรือชาตินี้เป็นผู้ที่อ่อนน้อมไม่กระด้างเย่อหยิ่ง ยอมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ลุกรับคนที่ควรลุกรับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางสักการะคนที่ควรสักการะ บูชาคนที่ควรบูชานะคะ โดยคุณสามารถหนุนส่งเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม และไม่ลืมที่จะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ด้วยใจที่สำนึกผิดและด้วยความเต็มใจ รวมถึงรักษาศีลห้านอกนั้นก็ทำบุญสร้างบุญตามที่คุณสะดวก ซึ่งทุกอย่างที่กล่าวมาทำตามกำลังทรัพย์กำลังใจและแรงศรัทธานะคะ โอเคค่ะก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนพฤษภาคมเจ้ากรรมนายเวรของคุณส่วนใหญ่พวกเขาอโหสิกรรมให้กับคุณบ้างแล้วหรือยังนะคะเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามคุณในช่วงเดือนนี้ส่วนใหญ่พวกเขา อโหสิกรรมให้กับคุณแล้วนะคะ พวกเขามองคุณในแง่ที่ดีขึ้น เนื่องจากคุณหมั่นอุทิศบุญให้ จึงทำให้พวกเขาไม่ได้อยู่อย่างทรมานนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะให้อภัยคุณทั้งหมดทุกเรื่อง ก็คือมีเว้นเป็นบางเรื่องบางช่วงและตามอารมณ์นะคะคือขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคุณด้วยนะคะ เหมือนให้อภัยแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งยังคงรู้สึกโกรธแค้นอยู่นะคะยังไงคุณก็หมั่นอุทิศให้พวกเขาต่อไปเรื่อยๆละกัน ก็ถือว่ายังดีนะคะไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะขอให้ชาวราศีกันย์ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขและประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ